โอเค วันนี้ใครอยากฟังเพลงอะไรขอกันเข้ามาได้เลย ถ้าเกิดร้องไม่ได้เดี๋ยวเปิด YouTube ให้ดูเลยค่ะ
เพลงตัวเองนั่นน่ะ
โอเคนะ อยากฟังเพลงอะไรนึกไว้ในใจนะคะ แล้วก็มาบอกเปาวลีหน้าเวทีได้ ถ้าอยากเต้นเลยนะคะ
ครับ
อ่ะสนุกกันต่อเลยกับเพลงเมดเล่ในอัลบั้มเพลงแม่ชอบจ้า
จ้า เชิญร่วมสนุกกันด้านหน้าเวทีได้นะครับช่วงนี้
เปาวลีพรพิมลนะครับ งานประจำปีวัดสะพานสูง ระบบแสงสีนอนาฏศิลป์ครับ
เย้ ชาชา แถวนี้มีสาวๆไหมเนาะ
นี่นะคะ ช่วยกันร้องด้วย ฉันคนชาวนาหน้าปากซอยฟังทรานซิสเตอร์ก็พอใจ ไปไหนก็เอาไปด้วยทิ้งแถวลงห้วยก็เอาไป ฟังเพลงตลกบ้านนา
ชัดชัดชัด
ฟังเพลงตลกบ้านนาบางทีก็บ้าฟังไปร้องไป
คุณพ่อเอวหัก
สร้างทรานซิสเตอร์ว่าน่ารักทำไม รักกัน